แต่อยู่ข้างล่างพี่เดี๋ยวไปดู
เหรอโอเคครับ ไม้ใครอะที่นี่
ไม้ของสท ญาติพี่เขาอะ
นามสกุลอะไร สทกลางเวียง อยู่ที่ไหน
ครับกลางเวียงครับ
ใช่ป่ะกลางเวียงเพราะคำว่าสทมันต้องอยู่เขตเทศบาลสอบตหน่อยนี่สทกลางเวียง
ครับ
วันนี้ถ้าทอดนะ โดนคุ้มตัวละ
ครับ
วันนี้ถ้าทอด ใช้กระโดน
ครับ
นี่นะเราต้องโทรศัพท์นะ
ครับ
ได้ใช้ถึง
ครับ
วันนี้ถ้าทอดนะ โดนคุ้มตัวละ
ครับ
วันนี้ถ้าทอด ใช้กระโดน
ครับ
นี่นะเราต้องโทรศัพท์นะ
ครับ
ได้ใช้ถึง
อันนี้บอกสื่อมวลชนนะ ไอ้เนี่ย ชาวบ้านร้องเรียนเข้าไปหาผู้การ นะ แล้วเขาก็เขียนแผนที่สังเกตให้เลย นะ คือถ้าเขาไม่ร้องเรียนแล้วเขาไม่เขียนแผนที่ให้เราเราก็มาไม่ถูก นี่เขาก็มี mark จุดอะไรให้ก็ต้องขอบคุณคนเมืองน่านที่ อะไรไม่อยากให้ ป่าเมืองน่านถูกทำลายมากกว่านี้เขาก็เลยแจ้งไป เรามาตรวจสอบดูก็จะเป็นไปตามที่ เพราะอย่างนี้ตำรวจก็คงไม่รู้ว่ามันจะอยู่นี้หรอกนะเพราะว่า ใครจะเลี้ยวเข้ามาใช่ไหมอย่างเงี้ย